ดีค่ะ ที่พี่ฟ้าบอกมีนะคะ แต่พี่ฟ้าเข้าใจผิด ตรงรูปถ้วยรางวัลข้างบนนะคะ ใกล้ๆกับพวกเงินนะคะ ของแคส หน้าจอเราจะมีเห็นไหม กดเข้าไปเลยถ้วยรางวัลสีเหลือง แล้วก็กดตรงสมุดสะสมโบนัสประจำเดือนนี้ ก็จะเห็น คือตอนนี้ทางเกม LINE Pay จะมีการแจก cash บางทีบางบางเดือนนี่ถึงสิบ cash เลยนะคะ ก็ให้ทีละห้า cash บ้าง ทีก็สิบ cash เลย หรือสี่ cash อะไรอย่างนี้ แจกทุกเดือนแล้วก็มีกระชากของ cash บ่อยบ่อยขึ้น เท่ากับว่าคนที่ไม่ได้เติม cash นี่สามารถเล่นได้เท่ากับคนมี cash แล้วแต่ว่าระดับแต้มสะสมอาจจะไม่เท่ากันเนาะ แต่ก็ได้ความรู้สึกเดียวกัน ถือว่า LINE Pay ได้ปรับเปลี่ยนใหม่เยอะเลยนะคะ แล้วก็การดูวิดีโอก็ให้ถึง สองพัน แล้วด้วย จากที่แรกให้แค่พันเดียวเนาะ ทีนี้ก็ถ้าเรากดดู YouTube เราก็จะได้เพชรนะคะ ลองกดดูเลย ได้ฟรีๆ คือวันละ สองพัน ก็จะประมาณนี้ ถ้าเราดูจบ ก็จะได้ สามร้อย ในครั้งแรกแจ๋วเลยใช่ไหม ก็ลองดูนะ ใครที่แบบว่าลบ LINE Pay ไปแล้ว แต่เป็นคนที่เคยเล่นนะ ก็กลับมาเล่นกันอีกนะคะ วันนี้พี่ฟ้ายุ่งยุ่งนิดนึง แอบเอาคลิปมาลง เผื่อมีใครที่ติดตามพี่อยู่ เห็นจะได้กลับมาเล่นเป็นเพื่อนกันต่อเนาะ